สำหรับหัวข้อที่ผมจะเตรียมมาพูดนั่นก็คือการสิ้นสุดแนวโน้มขาขึ้นเป็นจุดเริ่มต้นแนวโน้มขาลง ก่อนอื่นเนี่ยนะครับก่อนที่เราจะ เริ่มต้นในทุกๆเรื่องเนี่ยเราต้องมองที่ภาพกว้างก่อน ไม่ใช่ว่าการที่เราจะดูในเรื่องบางเรื่องเนี่ยนะครับเราไปเจาะจงในเรื่องเรื่องนั้นเลยสำหรับการลงทุนเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยไม่เข้าใจโดยละเอียด แต่ก่อนที่จะไปเริ่มเพื่อนๆต้องรู้ภาพกว้างของแนวโน้มก่อน คือลักษณะของแนวโน้มเนี่ยจะเริ่มต้นที่ ขั้นตอนที่หนึ่งคือสะสม แล้วหลังจากสิ้นสุด ขั้นตอนที่หนึ่งสะสมเนี่ยนะครับก็เกิดเป็นแนวโน้มขาขึ้นในกรณีที่ หุ้นมันวิ่งขึ้นเบรกออกจากกรอบช่วงของการสะสม หลังจากนั้นเนี่ยก็เกิดการปรับฐานที่หนึ่งแบบนี้ เมื่อสิ้นสุดการปรับฐานที่หนึ่งราคาหุ้นวิ่งขึ้นไปต่อ เกิดเป็นแนวโน้มขึ้นลงขึ้นลงสลับกันไปแบบนี้ บนองศาของแนวโน้ม หุ้นที่เกิดเป็นแนวโน้มเกิดเป็นเทรนเนี่ยนะครับจะวิ่งบนองศาของแนวโน้ม ไม่ว่าหุ้นตัวใดก็จะต้องมีหลักองศาของแนวโน้มยึดโยงกับราคาหุ้น หุ้นบางตัวเนี่ยอาจจะยึดโยงที่เส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ วัน หุ้นบางตัวเนี่ยอาจจะยึดโยงที่เส้น trend line ของแนวโน้ม แล้วแต่ว่าหุ้นตัวไหนเนี่ยความชันองศาของแนวโน้มเนี่ยจะมากจะน้อยนะครับ อันนั้นก็ ไม่สามารถที่จะระบุได้แล้วแต่ว่าหุ้นตัวนั้นเนี่ยจะเลือกองศาของแนวโน้มหลังจากที่สิ้นสุดการปรับฐานที่หนึ่ง เมื่อสิ้นสุดการปรับฐานราคา breakout ออกจากแนวต้านโครงสร้างการปรับฐานที่หนึ่งเนี่ยเมื่อนั้นแหละราคาหุ้นเนี่ยจะเลือกองศาของแนวโน้ม ไม่ว่าจะเป็นองศาของแนวโน้มในรูปแบบใดก็ตาม ถ้าหุ้นที่วิ่งขึ้นเป็นระเบียบยึดโยงองศาของแนวโน้มเป็นหลัก เรียกง่ายๆว่าหุ้นที่ไม่ใช่หุ้นม้าพยศอะนะครับหุ้นที่ไม่มีความผันผวนสูง หุ้นลักษณะแบบนี้ก็จะวิ่งเป็นระเบียบคารวะองศาของแนวโน้มที่หุ้นตัวนั้นเลือก ก็จะวิ่งขึ้นไปแบบนี้นะครับใช้ระยะเวลากี่เดือนกี่ปีก็ว่ากันไป เริ่มต้นเป็นแนวโน้มขาขึ้น นักลงทุนสาย run trend เนี่ยจำเป็นจะต้องเข้าใจในเรื่องนี้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่านักลงทุนที่เลือกในเส้นทางการ run trend ไม่เข้าใจในเรื่ององศาของแนวโน้ม ไม่เข้าใจในเรื่องเทรนด์ผมรับประกันได้เลยว่าคุณไม่มีทางที่จะถือหุ้นตั้งแต่จุดเริ่มต้นแนวโน้มไปจนถึงจุดที่มันสิ้นสุดแนวโน้มแน่นอนนะครับไม่มีทางเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่รู้เรื่องพวกนี้เนี่ยนะครับหุ้นขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คุณขายแล้วครับจริงๆขายตั้งแต่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ แรกแล้วซะด้วยซ้ำเอาละนะครับเมื่อหุ้นมันเกิดเป็นแนวโน้มเกิดเป็นเทรนด์แล้วงานเลี้ยงเนี่ยมันต้องมีวันเลิกลาไม่มีหุ้นตัวใดหรอกที่มันวิ่งเป็นแนวโน้มขาขึ้นได้ ชั่วฟ้าดินสลาย อยู่คู่ตลาดหลักทรัพย์แบบไม่มีทางที่จะวิ่งเป็นขาลงเลย ไม่มีทางนะครับ เพราะเทรนด์ของธุรกิจมันก็จะมีรอบของมันมี cycle ของมัน ทีนี้เมื่อหุ้นมันวิ่งขึ้นตามองศาไปเรื่อยๆแล้วเนี่ย เมื่อถึงจุดสิ้นสุดแนวโน้มขาขึ้นเนี่ย มันจะเกิดสัญญาณการสิ้นสุดแนวโน้มขาขึ้นให้พวกเราเห็นก่อน จุดที่จะสังเกตได้เนี่ยนะครับ มันไม่ได้เกิดขึ้นในครั้งเดียวนะครับ มันก็จะมีสัญญาณต่างๆ ที่จะสามารถให้พวกเราเนี่ยรับรู้ได้ก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อถึงเวลาที่สัญญาณกราฟทางเทคนิคบอกเนี่ยเราก็ใช้สัญญาณพวกนั้นเนี่ยไปเป็นการพิจารณาในการขายหุ้น ผมไม่ได้บอกให้นักลงทุนขายในครั้งเดียว เราไม่จำเป็นต้องขายในครั้งแรก ในครั้งเดียวนะครับ เพราะว่าสัญญาณที่จะบอกมันไม่ได้เกิดขึ้น เพียงแค่ครั้งเดียว มันจะค่อยๆเกิดสัญญาณคลายสัญญาณออกมาให้พวกเราเห็น จุดเริ่มต้นของแนวโน้มขาลง หรือจุดสิ้นสุดแนวโน้มขาขึ้นนั้นเนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ เมื่อราคาวิ่งขึ้นมาจนสุดทางแล้วนะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ หนึ่ง ราคาเนี่ยวิ่งขึ้นทำจุดต่ำสุด วิ่งขึ้นไปไม่สามารถทำ new high ได้ ต้องระวังนะครับว่าหุ้นตัวไหนก็ตามที่มีการย่อตัวลงบนแนวโน้มขาขึ้นเนี่ยแล้ว จังหวะที่ราคาหุ้นมันวิ่งกลับขึ้นไปเนี่ยไม่สามารถทำ new high หรือว่าเบรกแนวต้านด้านบนได้ นักลงทุนจะต้องระวังแต่ มันบ่งบอกอะไรได้ไหมณจุดนี้มันยังไม่สามารถที่จะบ่งบอกอะไรได้ จนกว่ามันจะทำ new low ให้เห็นบริเวณนี้ new low การที่หุ้นแสดงถึง new low บริเวณนี้ทำจุดต่ำสุดใหม่จากจุดต่ำสุดที่เคยเกิดขึ้น นั่นเป็นการ confirm ว่าณจุดนี้ราคาหุ้นไม่สามารถทำ new high ได้ ต้องเกิด new low ให้เห็นก่อนแบบนี้ อันเนี้ยนักลงทุนจะต้องระวังแล้ว เพราะว่าถ้าหุ้นที่ดีนะครับที่มันยังสามารถที่จะวิ่งบนเทรนได้ ราคาหุ้นระหว่างที่มันขึ้นเนี่ยมันจะไม่ทำ new low ในระหว่างที่ราคามันพักตัวหรือว่าปรับฐานนั่นเอง แต่หุ้นตัวใดก็ตามที่มันทำ new low เป็นครั้งแรกในช่วงที่มันปรับฐานแต่ละฐานแต่ละฐานเนี่ยนักลงทุนจะต้องเฝ้าสังเกตไว้ สัญญาณมาแล้วนะครับ อันนี้คือสัญญาณที่ หนึ่ง ไม่ทำ high สัญญาณที่ สองทำ new low การขึ้นการ rebound ขึ้นไปในรอบนี้ราคาร่วงลงมาอีก ในรอบนี้อาจจะหลุดองศาของแนวโน้ม หรือหลุดเส้นค่าเฉลี่ย ใดเส้นค่าเฉลี่ยหนึ่งที่ราคาหุ้นเนี่ยใช้เป็นจุดยึดโยงในการวิ่งขึ้นมาก่อนหน้านี้ นี่คือสัญญาณที่ สาม แล้วนะครับในการเกิดขึ้นหลุดองศา ของ แนวโน้ม นี่คือสัญญาณที่สาม นักลงทุนสมควรที่จะพิจารณาขายได้แล้วตั้งแต่สัญญาณที่สอง สัญญาณที่สาม สิ่งที่ผมบอกกับนักลงทุนเป็นประจำเลยคือไม่สามารถที่จะมีใครขายหุ้นได้ในจุดที่สูงที่สุดของแนวโน้มที่หุ้นตัวนั้นไปทำไว้ เราจะรู้ได้ว่าหุ้นตัวนั้นเนี่ยนะครับถึงจุดสูงสุดแล้วหรือยัง ต่อเมื่อมันผ่านพ้นไปแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยการขายหุ้นเนี่ยนะครับเราจึงไม่จำเป็นจะต้องไปเสียใจเวลาที่เราไม่สามารถที่จะขายหุ้นในจุดที่สูงที่สุดได้ แต่การขายหุ้นที่ดีเนี่ยนะครับเราต้องขายในจุดที่เหมาะสมนั่นก็คือจุดที่มีสัญญาณ confirm แล้วว่ามันเป็นจุดสิ้นสุดแนวโน้มขาขึ้น หรือมันเป็นจุดเริ่มต้นของแนวโน้มขาลง นั่นก็คือการเกิดสัญญาณที่หนึ่งที่สองหรือที่สาม จุดสิ้นสุดเลยที่บ่งบอกว่าหุ้นตัวนี้มันจบเกมแล้ว คือหลุดเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วัน การที่ราคาหุ้นหลุดเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วันนั้นเนี่ยถือว่าเป็นการ confirm แล้วว่าหุ้นตัวเนี้ยจบเกม เป็นจุดสิ้นสุดแนวโน้มขาขึ้นอย่างเป็นทางการและเป็นการเปิดต้อนรับแนวโน้มขาลงอย่างเป็นทางการด้วยเช่นกัน เมื่อเกิดสัญญาณต่างๆ บริเวณด้านบนของแนวโน้ม ไม่ว่าสัญญาณที่หนึ่ง สอง สาม หรือสี่ก็ตาม นักลงทุนจะต้องเฝ้าสังเกตสัญญาณพวกนี้ เราต้องติดตามตลอดนะครับว่าเกิดสัญญาณอะไรที่มันผิดปกติบนแนวโน้ม หรือในระหว่างที่หุ้นเนี่ยวิ่งขึ้นหรือไม่ ไม่ใช่ว่าปล่อยประมาทหรือว่าไม่สนใจหุ้นตัวนั้นเลย สุดท้ายแล้วเนี่ยกลับมาดูอีกทีเนี่ยกำไรที่เคยสะสมขึ้นมาเนี่ยมันก็จะหดหายไปในที่สุด ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่าง ตัวแรกนะครับ เดี๋ยวเราลองดูตัวนี้นะครับ ที คิว เอ็ม เริ่มต้นแบบนี้ ตรงเนี้ยนะครับ หลังจากที่หุ้นมันวิ่งขึ้นเป็นแนวโน้มขาขึ้น หุ้นมันก็จะวิ่งขึ้นบนองศาของแนวโน้มของมัน เมื่อสิ้นสุดแนวโน้มขาขึ้นเนี่ยนะครับ เราลองมาดูซิว่าหุ้นเนี่ยส่งสัญญาณอะไรที่ผมพูดมาเมื่อสักครู่นี้หรือเปล่า ตรงเนี้ยคือไฮล่าสุดที่หุ้นวิ่งขึ้นไป ถามว่าการย่อครั้งที่หนึ่งวิ่งขึ้นรอบนี้ราคาไม่ทำ new high แล้วย่อลงแบบเนี้ยถามว่าเรารู้ไหมว่าจุดเนี้ยเป็นจุดที่สิ้นสุดแล้ว ราคาไม่สามารถที่จะทำ new high ได้แล้ว ณวันนี้เอาจริงๆไม่มีใครรู้อย่างที่ผมบอกนะครับ มันไม่มีใครรู้จริงๆ จนกว่าเมื่อราคาทำ new low บริเวณนี้เมื่อราคาทำ new low คือเนี่ยคือจุดต่ำสุดก่อนหน้านะครับที่ราคาลงมาแล้วขึ้นไปไม่สามารถทำ new high บริเวณเนี้ยนะครับไม่สามารถทำ new high ได้ เมื่อราคาวิ่งลงมาทำ new low เป็นการ confirm ว่าณจุดเนี้ยราคาไม่สามารถทำ high ได้แล้ว นั่นหมายความว่าจุดเนี้ยคือ high สูงสุดที่ราคาไปทำไว้ทำ new low เนี่ยเป็นสัญญาณที่หนึ่งเห็นไหมครับ และในเวลาเดียวกันนะครับ หุ้นตัวนี้นะครับใช้เส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ วันเป็นจุดยึดโยงในการวิ่งขึ้นราคาหุ้นก็ปิดหลุดเส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ วัน ปิดหลุดองศาของแนวโน้มเนี่ยอันนี้เป็นสัญญาณที่สอง เห็นไหมครับเราก็ต้องเริ่มพิจารณาขายณบริเวณนี้เราไม่สามารถที่จะขายที่บริเวณจุดสูงสุดได้เราจะต้องมาพิจารณาขายกันบริเวณนี้เพราะเห็นสองสัญญาณแล้วเมื่อราคามันขึ้นไปเห็นไหมครับไม่สามารถทำ new high ได้แล้วจริงๆราคามันก็ sideway อยู่แบบนี้สุดท้ายเป็นไงครับจุดจบจริงๆเนี่ยสัญญาณที่สามคือหลุด อี เอ็ม เอ สองร้อย วัน บริเวณนี้ณจุดนี้เนี่ยนะครับนักลงทุนจะต้องไม่มีหุ้นเหลือในพอร์ตแล้วสำหรับหุ้นตัวนี้หลังจากนั้นเป็นยังไงครับหลังจากที่ราคามันหลุดเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันแล้วเราก็ลองมาดูราคามันก็ วิ่งลงตามหลักการทุกอย่างเลยเมื่อจุดเนี้ยเป็นจุดสิ้นสุดแนวโน้มขาขึ้นและเป็นจุดเริ่มต้นของแนวโน้มขาลงหลังจากนั้นเนี่ยนะครับราคาก็ค่อยๆวิ่งลงทำ new low ไม่ทำ high วิ่งลงทำ new low วิ่งลงวิ่งลงเรื่อยๆ rebound ขึ้น แบบนี้สุดท้ายแล้วเนี่ยหุ้นก็จะต้องทำ new low ในที่สุดเพราะโมเมนตัมหลักของมันณตอนนี้เป็น แนวโน้มขาลงแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยนักลงทุนคนไหนที่รู้เรื่องแนวโน้มรู้เรื่องวัฏจักรหุ้นเนี่ยจะไม่เข้าไปซื้อหุ้นแบบนี้เลยผมเชื่อว่านักลงทุนที่เคยเรียนกับผมมาเนี่ยนะครับจะไม่ตื่นเต้นกับการวิ่งขึ้นในช่วงนี้ของ ที คิว เอ็ม เพราะมันเป็นการเด้งขึ้นชั่วคราวในระหว่างที่มันเป็นแนวโน้มขาลงไม่ว่าจะเป็นแนวโน้มขาขึ้นหรือขาลงก็ตามมันไม่สามารถวิ่งขึ้นหรือลงได้เป็นเส้นตรงเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในแนวโน้มขาลงเนี่ยมันก็จะมีการเด้งขึ้นไปแบบนี้สุดท้ายแล้วเนี่ยราคาหุ้นมันก็จะวิ่ง ลงทำนิวโลตามโมเมนตัมหลักของมันไม่ใช่ว่าใครซื้อได้ที่สามสิบเจ็ดบาทวันนี้มาสี่สิบแปดบาทได้เนี่ยโอ้โคตรดีใจเลยนะครับฉันนี่คือผู้ชนะในตลาดหุ้นสุดท้ายถ้าคุณเนี่ยมัวแต่ดีใจกับกำไรที่คุณได้ที่สี่สิบแปดบาทแล้วคุณไม่ยอมขายออกราคาหุ้นมันเดินทางกลับทิศทางขาลงเนี่ยนะครับจากกำไรที่คุณเคยซื้อได้ที่ราคาสามสิบเจ็ดบาทสามสิบแปดบาทก็ตามจากกำไรที่วิ่งขึ้นไปสี่สิบแปดบาท ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคุณจะกลับมาขาดทุนในที่สุดเพราะคุณซื้อหุ้นแนวโน้มขาลงนั่นเองมีอีกสักหนึ่งตัวอย่างนะครับที่มันเกิดขึ้นล่าสุดเลยหุ้น เค ซี อี แบบนี้ครับ ช่วงนี้คือสะสมเห็นไหมครับหลังจากนั้นเนี่ยราคาก็วิ่งขึ้น เป็นแนวโน้ม ขาขึ้น ตรงนี้ก็เป็นองศา แนวโน้มทีนี้เราลองมาดูสิครับว่าจุดที่มันสิ้นสุดแนวโน้มขาขึ้นเนี่ยมันจะมีลักษณะเหมือนกันทุกตัว เนี่ยคือไฮล่าสุด นี่นะครับ ราคาวิ่งขึ้น ทำ new high ไหมครับทำนะครับแสดงว่าตรงนี้ก็เป็น low เป็นฐานของจุดต่ำสุดเดี๋ยวต้องดูก่อนนะครับว่าองศาของแนวโน้มที่หุ้นตัวเนี้ยยึดโยงนั้นเนี่ยเป็นอะไรก็คือเส้นค่าเฉลี่ยห้าสิบวันคือเส้นสีเขียวๆเนี่ยระหว่างที่หุ้นมันวิ่งขึ้นเนี่ยมันไม่หลุดเส้นค่าเฉลี่ยห้าสิบวันเลยอาจจะมีหลุดบ้างเหลื่อมบ้างนะครับแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็กลับขึ้นไปยืนได้แต่เอาเป็นว่าหลักๆเลยเนี่ยมันไม่หลุดเส้นค่าเฉลี่ยห้าสิบวันราคาหุ้นวิ่งขึ้นไปณจุดเนี้ยราคาหลุดเส้นค่าเฉลี่ย อี เอ็ม เอ ห้าสิบวันอย่างชัดเจนหุ้นตัวเนี้ยนะครับ ลงแบบรวดเดียวเลยหลุดเส้นค่าเฉลี่ยห้าสิบวันไม่พอหลุดเส้นค่าเฉลี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบและสุดท้ายคือปิดหลุดสองร้อย เห็นไหมครับว่าราคาเนี่ยไม่มีการที่จะกลับขึ้นไปณจุดนี้อีกเลยวิ่งในทางลงหลุดห้าสิบหลุดหนึ่งร้อยห้าสิบและหลุดสองร้อยในทางเดียวแบบนี้เลยลักษณะการเกิดการสิ้นสุดแนวโน้มขาขึ้นในลักษณะแบบนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะรวดเร็วและถ้าเกิดว่าใครที่ไม่รู้เนี่ยผมว่าขายไม่ทันและทำใจยังขายไม่ได้เพราะว่าอาจจะมีความสุขกับหุ้นที่มันวิ่งขึ้นการทิ้งตัวของราคาเนี่ยนะครับใครที่ไม่เฝ้าสังเกตเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยกำไรที่สะสมมาก็จะลดน้อยในที่สุดเห็นไหมครับว่ามันหลุดเส้นค่าเฉลี่ยห้าสิบวันเนี่ยเป็นสัญญาณที่หนึ่ง พร้อมกับหลุดโลในเวลาเดียวกันเลยนะครับเกิดสองสัญญาณพร้อมกันสัญญาณที่สามก็คือหลุดเส้นค่าเฉลี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบวัน สองครั้งที่เกิดขึ้นเนี่ยหนึ่งกับสองและสามเนี่ยนะครับสมควรที่จะพิจารณาขายหุ้นออกเกินครึ่งแล้ว สุดท้ายเลยนะครับคือราคาปิดหลุดเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันสัญญาณตรงเนี้ยจบแล้วครับ นักลงทุนต้องขายหุ้นออกให้หมดหลังจากที่ราคาหลุดเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันเนี่ยมันเป็นจุดสิ้นสุดจริงๆแล้วตอนนี้ราคาก็ วิ่งในแนวโน้มของมันคือเป็นขาลงราคามันก็จะวิ่งลงไปเรื่อยๆลงไปเรื่อยๆ ในลักษณะแบบนี้ตามโมเมนตัมหลักของมันคือขาลง สำหรับใครที่รู้เรื่องนี้เนี่ยเราก็จะสามารถที่จะขายหุ้นออกได้ตั้งแต่โซนแถวๆนี้ อาจจะไม่ใช่จุดที่สูงที่สุดที่ราคาหุ้นทำไว้ซึ่งผมย้ำว่าไม่มีใครที่จะทำได้ยกเว้นฟลุกแต่ว่าเราขายตามหลักการเนี่ยนะครับที่สามารถอธิบายได้และสามารถที่จะทำได้ซ้ำๆและก็อธิบายได้ในหุ้นทุกตัวที่มันเกิดสัญญาณการสิ้นสุดแนวโน้มขาขึ้นแบบนี้เนี่ยเราขายทันแน่นอนนะครับเราต้องมีหลักการเราลองมาดูสัญญาณปัจจุบันซิว่ามันเกิดขึ้นกับหุ้นตัวไหนหุ้นตัวนี้คือ ดับเบิลยู ไอ ซี อี ที่เราถือกันมาตั้งแต่ต้นเทรนคือตั้งแต่บริเวณนี้ตั้งแต่บริเวณ หกถึงเจ็ด บาท โซนราคานี้แหละที่เราเข้าซื้อกัน แล้วเราก็ถือกันมาอย่างยาวนานเลย ไปทำจุดสูงสุดไว้ที่ ยี่สิบหก บาท ก็ลองไปคิดคำนวณดูว่ามันขึ้นกี่เด้ง ก็ประมาณ สามร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์สำหรับหุ้นตัวนี้ที่ถือรันกันขึ้นมา ทีนี้เราลองมาดูซินะครับว่าจุดสิ้นสุดแนวโน้มขาขึ้นเนี่ยมันบ่งบอกอะไรเรา หุ้นตัวนี้วิ่งขึ้นอย่างแรงเลยร่วงลงมาทำ new low ตรงนี้ไม่สามารถที่จะทำ new high ได้ หลังจากนั้นเนี่ยราคาทำ new low บริเวณนี้ และในเวลาเดียวกันเนี่ยราคาก็หลุดเส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ วันด้วย เส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ วันเนี่ยเป็นเส้นค่าเฉลี่ยที่หุ้นตัวนี้ใช้ยึดโยงเป็นองศาของแนวโน้มที่วิ่งขึ้นมา หลุดทำ new low แล้วก็หลุดเส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ วันในเวลาที่ใกล้เคียงกันเลย สัญญาณที่ หนึ่ง และ สอง เกิดขึ้นณจุดนี้ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับราคาก็ร่วงลงแล้วมีการเด้งขึ้น ยืนบนเส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ วันได้ ไม่นานราคาก็วิ่งทำ new low อีก ทำ new low เป็นครั้งที่ สอง แล้ว ไม่ทำ new high ทำจุดสูงสุดที่ต่ำลงเรื่อยๆ หรือ lower high นั่นเอง สอง จุดเนี้ยหนึ่งกับสองเนี่ยทำจุดสูงสุดที่ต่ำลงเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับสัญญาณพวกนี้เกิดขึ้นแล้ว จุดที่มันสิ้นสุดแนวโน้มขาขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นแล้ว แล้วก็จุดนี้สัญญาณที่สามคือหลุดเส้นค่าเฉลี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบ วัน ราคาหลุดเส้นค่าเฉลี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบ วัน แล้วมีการเด้งขึ้นไป สัญญาณที่มันเกิดขึ้นนี้ผมไม่ได้บอกให้นักลงทุนขายหมด แต่ผมกำลังจะอธิบายว่าหลังจากที่เราพูดถึงกันมาเมื่อช่วงต้นว่ามันเกิดสัญญาณ หนึ่ง สอง สาม พร้อมกับตัวอย่างหุ้นที่มันเกิดขึ้นมาแล้ว ในสัญญาณ หนึ่ง สอง สาม นักลงทุนคงเดาไม่ยากนะครับว่าต่อไปมันจะเป็นยังไง แต่ผมไม่ได้บอกว่าจุดเนี้ยมันฟันธงแล้วล่ะว่ามันเป็นจุดที่สิ้นสุดแนวโน้มขาขึ้น เพราะเหลือสัญญาณสุดท้ายคือหลุดเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วัน มันยังไม่เกิด ก็ยังไม่สามารถที่จะฟันธงได้ว่ามันจบแล้ว แต่การเกิด หนึ่ง สอง สาม สัญญาณที่เห็นเนี่ยนะครับ นักลงทุนน่าจะพิจารณาอะไรบางอย่างได้แล้วสำหรับใครที่ถือหุ้นตัวนี้มาตั้งแต่ต้นเทรนด์ใครที่มีหุ้นตัวนี้อยู่ก็สมควรที่จะพิจารณาหรือว่าออก action อะไรบางอย่างเกี่ยวกับหุ้นตัวนี้ได้แล้ว เพราะสัญญาณ หนึ่ง สอง สาม เกิดขึ้นแล้ว แต่สุดท้ายนะครับ สมมุติในกรณีที่นักลงทุนขายออกไปบางส่วน ราคามันวิ่งขึ้นต่อในฐานต่อไป ก็ไม่เป็นไรนะครับ เรายังเหลือหุ้นอีกส่วนหนึ่งไว้ เพื่อที่จะถือรันต่อไป เราต้องจำไว้นะครับว่าเราไม่สามารถที่จะขายหุ้นได้ในจุดที่สูงที่สุด เราทำได้ดีที่สุดคือการเฉลี่ยซื้อและเฉลี่ยขายในจุดที่เหมาะสมที่สุด นั่นก็คือจุดที่มันมีสัญญาณบ่งบอกได้ว่าเป็นจุดสิ้นสุดแนวโน้มขาขึ้น ถ้าสมมุติว่าหุ้นตัวนี้ไปต่ออย่างน้อยเราก็เหลือหุ้นอีกส่วนหนึ่งไว้ถือรันเทนต่อไป แต่ในทางกลับกันถ้าสมมุติว่าจุดเนี้ยบริเวณตั้งแต่สัญญาณที่หนึ่งและสอง สัญญาณที่สาม มันเป็นจุดสิ้นสุดจริงๆ การที่ราคาหุ้นมันจะวิ่งหลุดเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยเนี่ยนั่นแปลว่าจุดเนี้ยที่เราขายกันเนี่ยมันก็เป็นจุดที่เหมาะสมแล้วสุดท้ายราคามันหลุดเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันเราขายออก แล้วราคามันก็วิ่งลงนั่นแปลว่าบริเวณเนี้ยเป็นบริเวณที่เหมาะสมแล้วในการขายหุ้น ลองมาดูตัวอย่างตัวต่อไปนั่นคือ AS ที่เกิดสัญญาณ confirm วันนี้ AS เนี่ยนะครับผมยกตัวอย่างหุ้นตัวนี้มาตลอดตั้งแต่จุดเข้าใครที่ติดตามผมมาเกินหนึ่งปีเนี่ยนะครับ เราโฟกัสกันมาตั้งแต่จุดเริ่มต้นของแนวโน้มจุดเข้าซื้อแล้วในทุกๆช่วงของหุ้นตัวนี้ที่มันทิ้งราคาลงมาเนี่ยผมก็พูดถึงตลอดไม่ว่าจะเป็นหนึ่งเลยจุดเข้า run trend ขึ้นมาเนี่ยนะครับในระหว่างการขึ้นมันก็ต้องมีย่อขึ้นมันก็ต้องมีย่อเมื่อถึงจุดสิ้นสุดแนวโน้มขาขึ้น ในช่วงนี้สภาวะแนวโน้มเนี่ยมันเริ่มอ่อนตัวลงจนสุดท้ายเห็นไหมครับว่าราคาก็เป็นอย่างที่เราพูดกันมาจริงๆนะครับก่อนหน้านี้มันเกิดอะไรขึ้นเห็นไหมครับราคาก็วิ่งขึ้นทำนิวโลหลุดเส้นค่าเฉลี่ยห้าสิบหลุดเส้นค่าเฉลี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบวัน ราคามันก็ค่อยๆหลุดค่อยๆหลุดออกมาเนี่ยหลุดเส้นค่าเฉลี่ยห้าสิบวันครั้งที่หนึ่งหลุดเส้นค่าเฉลี่ยห้าสิบวันครั้งที่สองหลุดเส้นค่าเฉลี่ยห้าสิบวันครั้งที่สามทำนิวโลหลุดเส้นค่าเฉลี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบวันเห็นไหมครับเกิดสัญญาณขึ้นมากมายในการบ่งบอกนะครับว่าหุ้นตัวนี้ ใกล้สิ้นสุดแนวโน้มขาขึ้นแล้วนะจนในวันนี้นะครับราคาชัดเจนปิดเต็มแท่ง หลุดเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันพร้อมกับ วอลลุ่มนั่นแปลว่าหุ้นตัวนี้สิ้นสุด แนวโน้มขาขึ้นแล้วแล้วก็กำลังที่จะเป็นจุดเริ่มต้นของแนวโน้มขาลง แต่ถ้าไม่พูดจุดนี้เดี๋ยวมีคนมาด่าผมนะฮะเพราะว่าอย่างที่ผมบอกนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นทางขึ้นหรือทางลงก็ตามหุ้นเนี่ยไม่ได้วิ่งขึ้นหรือลงเป็นเส้นตรงเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเมื่อจุดเนี้ยเราใช้เป็นจุดบ่งบอกว่ามันเป็นจุดสิ้นสุดแนวโน้มขาขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นหรือลงเป็นเส้นตรงพรุ่งนี้มันอาจจะมีการเด้งขึ้น ย่ำเด้งขึ้น ย่ำบริเวณเนี้ยอยู่พักใหญ่สุดท้ายมันก็จะล่วงลงตามโมเมนตัมของมันแต่จุดนี้เนี่ยนะครับที่หลุดเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันเป็นจุดที่ ชัดเจนแล้วเป็นจุดที่ confirm แล้วนะครับว่าหุ้นตัวนี้สิ้นสุดแล้วเพราะฉะนั้นใครที่มีหุ้นตัวนี้อยู่สมควรที่จะพิจารณาอะไรบางอย่างจากหลักฐานที่เราพูดกันมาทั้งหมดตั้งแต่ต้นมาจนถึงณจุดนี้หัวข้อในวันนี้คือจุดสิ้นสุดแนวโน้มขาขึ้นและจุดเริ่มต้นของแนวโน้มขาลง